นะครับหนองสวง วีรชนฟาร์มนะครับ วีรชนได้ลูกทั้งหมายเลข14นะครับ วุฒิไกรนะครับ ย้อนบอลขึ้นหลัง ก่อนเพื่อนทางด้าน แบ็กซ้ายนะครับโยนบอลข้ามฟากทันทีนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับวุฒิไกรเข้าจุลมานะโอ้ยบอลผู้รักษาประตูต้องปัดออกนะครับ
ลูกนี้
หนุนขึ้นมาครับ วีรชน ลูกนี้ออกไปซะก่อนครับก็จะเป็น หนองสวงนะครับที่เล่นเฉียดประตูจบเกมขันต่อนะครับวีรชนได้ลูกนะครับลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็โดนชาร์จนิดนึงนะครับ แต่เข้าที่บอลนะครับผู้ตัดสินก็เลย ไม่ว่าอะไร